ไหมครับท่านขึ้นดูไหมครับมาทอดเวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งครับพี่น้องครับ พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของบุตร พ่อแม่เป็นพรหมของบุตร พ่อแม่เป็นบุพเทวดาของบุตร พ่อแม่เป็นบูรพาจารย์ของบุตร ดังนั้น ขออนุญาตแยกออกจากแบบเรียนที่อยู่ในโรงเรียนว่า ให้กราบพ่อกราบแม่แบมือเหมือนกราบพระสามหนพอลูกทั้งหลาย กราบพระอรหันต์ของท่านสามหนพร้อมๆกัน กราบหนึ่งกราบลงแบมือ กราบสอง กราบสาม ประนมมือ ขออนุญาตว่าตามกระผมนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขออนุญาตนำครับว่าแบบโบราณนะครับขอขมาให้ใจท่านนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ในสิ่งที่เราล่วงละเมิดท่านด้วยนะครับ กายกรรมสาม ว่าตามครับกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ ที่ข้าพเจ้า ได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อบิดามารดา ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดีจงเป็นอโหสิกรรม กับข้าพเจ้า เนื่องในโอกาส ที่ข้าพเจ้า จะได้บรรพชาขอข้าพเจ้า มีความสุข ความเจริญกราบลงอีกสามหนครับ บันทึกภาพไว้นะครับภาพประวัติศาสตร์ แล้วก็ยื่นมือออกไปรับผ้าจากคุณพ่อคุณแม่ยื่นมือออกไปครับประนมมือยื่นออกไปคุณพ่อคุณแม่วางในช่วงแขนของลูกวางผ้าเลยครับวางที่แขนไม่ใช่วางที่มือเอาวาง แล้วคุณพ่อคุณแม่เชิญถอยกลับไปนั่งที่เดิมครับท่านครับ
อ้าวถือผ้าไตรขึ้น ว่าตามหลวงพ่อ เอสาหังพันเต สุจิระ ปรินิพ พุตัมปี ตังภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจา ภิกขุสังฆัญจา ธัมมวินเย เทยัง อุปสัมปทัง ว่าพร้อมกันนี้ทุติยัมปาเต สุจิราสรณังคัจฉามิภิกขุสังฆัญจา ละเพยยาหังพันเต ธัมมวินเย ปัปพัชชัง เอาลูกเนียนจะย้อนว่านะให้นาคพาว่า ละเพยยัง อุปสัมปทัง ว่าตามทุกคนตติยัมปาหัง พันเต สุจิระ ปรินิพ พุตัมปี ตังภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจา ปัปพัชชัง ละเพยยังยังอุปสัมปทัง ว่าพร้อมกันอีกทั้งหมดอหังพันเต อิมานิกาสายานิ มังพันเต อะ ทุติยัมปิอหังพันเตจามิ อานิคเหตวา อนุกัมปังอุปาทายาพันเต ยาจามิ วัฏฐานิคเหตวา ตั้งใจฟังนาโควาทย่อๆ ฟังผ้าไตร เราทั้งหมดเกศาก็แปลว่าผมอยู่บนศีรษะของเรา โลมาหมายถึงขนอยู่ทั่วตามทั่วสารพังกาย ยกเว้นฝ่ามือและเท้า นักขาแปลว่าเล็บเล็บมือเล็บ